เมื่อวันอังคารที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ เป็นประธานในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ ตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ โดยมีนายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมผู้บริหารกรมธนารักษ์ เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้
กรมธนารักษ์ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการปกครองดูแลที่ราชพัสดุ ซึ่งเป็นที่ดินของรัฐประเภทหนึ่งที่สามารถสนับสนุนนโยบายดังกล่าวของรัฐบาล ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ โดยการจัดให้ผู้ครอบครองที่ราชพัสดุ ที่ครอบครองอยู่มาก่อนวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ได้เช่าที่ราชพัสดุเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและที่ที่ดินทำกิน กระผมขอขอบคุณท่านจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ และท่านชยันศิริมาศ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ และขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่บูรณาการความร่วมมือให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวม เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ผมได้มาลงพื้นที่นะครับมาดูความเดือดร้อนของพวกเรานะครับถ้าอะไรที่ผมพอจะช่วยเหลือหรือบรรเทาความเดือดร้อนได้ผมก็ยินดีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นกระแสความห่วงใยแล้วก็เป็นน้ำใจอย่างดียิ่งของพ่อเมืองของท่านทุกท่านนะครับก็อยากจะขอความกรุณาทุกท่านนะครับตบมือให้ท่านพ่อเมืองเราอีกสักครั้งนะครับ
ซึ่งในวันนี้มีผู้ถือครองที่ราชพัสดุที่ไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์ รอรับการรับรองสิทธิการเช่าในพื้นที่บึงบรเพ็ด แปลงหมายเลขทะเบียนที่ นว สามสามเก้า บางส่วน ตำบลวังมหากร อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย รวมเนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ศูนย์หนึ่ง ตารางวา โดยแบ่งเป็นสัญญาเช่าเพื่ออยู่อาศัย จำนวน เก้าสิบสาม ราย และสัญญาเช่าเพื่อประกอบการเกษตร จำนวน เก้าสิบเจ็ด ราย
ในหมู่ที่ห้าเนี่ยอยู่กันมาก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนมาทำให้เป็นหลักฐานได้ทำมาหากินกันอย่างถูกต้อง เพราะว่าเอกสารเนี่ยมันจะได้เป็นของตัวเอง อย่างชัดเจนเพราะว่าที่อยู่มาก็เลื่อนลอยครั้งนี้ก็นับว่า เป็นผลสำเร็จ ของพี่น้องที่ได้อยู่อาศัย ก็ดีใจครับ
ขอขอบพระคุณนะคะกรมธนารักษ์แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะที่มามอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุให้นะคะทำให้เรามีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นนะคะพอได้รับสัญญาเช่าที่ดินอันนี้แล้วนะคะก็สร้างความสบายใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าทุกๆคนนะคะมั่นใจว่าจะได้รับ ความเท่าเทียมกันกับคนคนอื่นค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะซึ่งขอขอบพระคุณมากจริงๆนะคะขอเป็นตัวแทนขอขอบพระคุณจากใจเลยนะคะขอบคุณค่ะ
กิจกรรมการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับผู้เช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นการดำเนินการต่อเนื่องมาจากโครงการธนารักษ์ประชารัฐในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยการรับรองสิทธิ์ทำกินและอยู่อาศัยให้เช่าอยู่อาศัยจะขยายพื้นที่ดำเนินการให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
วันนี้นะครับฝันของชาวบึงบรเพชร ที่อำเภอท่าตะโกตำบลมหากวังมหากรนะครับเป็นจริงแล้วเราก็จะเห็นรอยยิ้มของพี่น้องประชาชน ที่รอคอยวันนี้มานานนะครับชาวบ้านเมื่อได้รับที่ดินแล้วก็จะมีกำลังใจต่อสู้ชีวิต โดยการทำมาหากินขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพผมเชื่อว่าจากการที่กรมธนารักษ์มามอบสัญญาเช่าให้พี่น้องประชาชนกันนี้จะเป็นการยกระดับเศรษฐกิจ ของอำเภอท่าตะโกและอำเภอโดยรอบของบึงบรเพชรก็ต้องขอขอบคุณกรมธนารักษ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้จัดโครงการครั้งนี้ขึ้นมาครับกราบขอบพระคุณครับ
นอกจากนี้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในโอกาสที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของทางภาครัฐหากได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติในที่อยู่อาศัยและที่ทำกินช่วยลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มคุณภาพชีวิตและสร้างความเสมอภาคทางสังคมของประชาชนในทุกมิติ
วันนี้ภารกิจของกรมธนารักษ์นะครับตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์นะครับเราก็มาที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้เรามาแจกสัญญาเช่าที่ราชพัสดุนะครับในที่ พัสดุเลขที่นวสามสามเก้านะครับซึ่งเป็น ในส่วนของบึงบรเพชรเรามาเป็นครั้งที่สี่ในการแจก สัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับประชาชนลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนนะครับแล้วก็วันนี้เป็นการมาแจกสัญญาเช่าในเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำกินนะครับได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างดียิ่งนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านได้เข้ามาดูแลแล้วก็ ให้ความมั่นใจกับ ประชาชนในพื้นที่ว่าจะร่วมช่วยกันพัฒนาให้พื้นที่นั้นเนี่ยเป็นแหล่งที่ทั้งพัฒนาที่อยู่พัฒนาที่กินนะครับอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็โดยหลักการแล้วเนี่ยทางบึงบรเพชรก็มีการบริหารจัดการโดยคณะกรรมการซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นประธานนะครับก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นพื้นที่ที่ให้หวงและก็ห้ามในส่วนของการแจกที่ราชพัสดุเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ให้ซึ่งมีกว่า สี่หมื่นสองพัน ไร่โดยประมาณซึ่งตรงนี้เราก็จะดูว่าเราสามารถที่จะให้ประชาชนเข้ามาอยู่ได้อย่างไรนะครับซึ่งการให้ประชาชนเข้ามาเนี่ยอยู่เนี่ยก็จะเป็นการให้สิทธิพื้นฐานในการที่จะใช้สวัสดิการของภาครัฐในการที่จะขอน้ำขอไฟทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นอันนี้เป็นโครงการที่กรมธนารักษ์เนี่ยดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ของชาติแล้วก็ยุทธศาสตร์ของกระทรวงการคลังครับผม